ไม่ได้ทำอันนี้แล้วเสร็จปุ๊บอาจารย์มารวมกันครับ อันไหนต้องทำต้องทำก่อน เราทำทั้งหมดไม่ได้ครับปีแรกอย่าไปทำทั้งหมดครับ
ไม่ได้
บ้าตายครับอาจารย์ เอาเฉพาะที่จำเป็นที่ผมบอกว่า ผมจะพูดเสมอว่า AUN ข้อนี้หัวใจหลักคือข้อไหน
อ่า
หัวใจหลักคือข้อไหน เอาข้อนั้นก่อนครับอาจารย์ แล้วเรียงจัดลำดับความสำคัญครับ โอเคนะครับ อันนี้ให้กำลังใจอาจารย์นะครับ ไม่ต้องทำทั้งหมดนะครับ ถ้าทำทั้งหมด อาจารย์ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วครับ <laughs> นะครับ อาจารย์ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกอาจารย์ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ เนาะอาจารย์เนาะ โอเค AUN เป็นคู่มือเรา เป็นเหมือนตำราอาหารอะตำราอาหารสอนทุกเมนูที่อาจารย์ต้องบรรลุ
อ่า
แต่อาจารย์ไม่จำเป็นต้องทำทุกเมนูในวันเดียวถูกต้องไหมครับ เมนูไหนที่อาจารย์คิดว่ามันเป็นเมนหลักทำอันนั้นก่อนครับ
ใช่
AUN ก็เหมือนกันครับอาจารย์ แต่ขอให้ทำทุกหมวดครับ ไม่ใช่ทำแต่หมวดหนึ่งแล้วหมวดอื่นไม่รายงานเลย อันนั้นไม่เอา <laughs> ทำทุกหมวดแต่ยังไม่ต้องสมบูรณ์ก็ยังได้ครับอาจารย์
อาจารย์ทำทุกบทให้รู้ตัวเองว่า current status อยู่ตรงไหนเนาะอาจารย์เนาะแล้วอาจารย์ก็จะได้
นี่ไง
improve ต่อไปได้เท่านั้นเองครับ
ข้อที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้คะแนนแน่นอน
ยังไม่ได้ทำ
เช่น requirement ของนักศึกษาที่อยู่ศูนย์ข้างนอกอยากได้แอร์ เราทำให้ไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ใช่ need ครับ
อาจจะเป็นวอนเป็นแค่เสียงบ่นอาจารย์ไม่
แน่อาจารย์ต้องวิเคราะห์ไงครับ
มัน แต่ว่ามัน
ถ้ามันไม่ใช่ need อาจารย์ไม่ต้องตอบสนอง อย่างเงี้ยครับ
เป็น มันเหมือนเป็นสิ่งสนับสนุนการเรียนที่จะทำให้เขาเรียนได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าห้องข้างนอกมันร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย เขา
โอเค
เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง
เป็น support ที่ทำให้ environment มันดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันก็เลยรู้ว่าเราน่าจะต้องปรับปรุงตรง
นั่งเรียนที่ไหนครับ
ห้องเรียนโรงเรียนวัดภูเก็ตค่ะ
ที่นั่นมีห้องแอร์ไหมครับ
มันมีห้องแอร์แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้อ่ะค่าสาธารณูปโภคเขาจะสูงขึ้นค่า
มันเป็นของเขา อาจารย์เขียนอธิบายได
ใช่ผมก็เลยอย่างนี้ครับอาจารย์
้ครับ อาจารย์ต้องเขียนอธิบายเพิ่มเติมไปว่าประเด็นดังกล่าวเรารู้ ว่าเป็นประเด็นสำคัญแต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากอะไร
แต่มีข้อจำกัดเรื่องอะไร เขาไม่หักคะแนนว่าอาจารย์ไม่
ครับ
support เขาเขาไม่เคยหักครับ
อ่า เขาไม่ได้หักคะแนนครับอาจารย์
แต่เพียงแค่ว่าเรามีเหตุผลเพียงพอที่เราจะ
ครับ
แก้ไขเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แก้ไขโดยที่เปิดห้องนอก
ว่า แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องกลับไปประเมินดูว่า ผู้ที่มาสมัครเรียนกับเราเนี่ยเขา มีความ เขาเรียกอะไรต้องการขนาดไหนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนโยบายของวิทยาลัยชุมของสถาบันวิทยาลัยชุมชนอันหนึ่งก็คือ เราจะปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าเราก็ดูความพร้อมของเรานี้เข้าใจอาจารย์เนาะแต่ว่าการเปิดห้องเรียนนอกที่ตั้งมันมีหลายปัจจัยแต่ว่าเราคงไม่ปฏิเสธไปเลยตั้งแต่ต้นนะคะ
โอเค แต่สิ่งที่พวกเราเจอเสมอตอนพะเยาปีแรกๆ ก็ไม่มีห้องแอร์ครับอาจารย์ ไม่มีห้องแอร์ น้ำก็ไม่มีด้วยครับ ตอนนั้นนะครับ น้ำก็หาย แต่เรายังต้องจัด เพราะพันธกิจเรามีครับ มันคือข้อจำกัดของม.พะเยาว่าเราต้องจัดเราเคยเลื่อนเปิดเทอมเพื่อน้ำไม่มีก็มีมาแล้วครับ แต่เราก็ต้องจัดการเรียนการสอนครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางระบบในการแก้ปัญหาจุดนั้นอย่างไร เพราะฉะนั้น AUN จะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหา ว่าอาจารย์จะแก้ปัญหาหรือตอบสนอง need เขาเนี่ยด้วยประเด็นใด เช่น อาจารย์มองว่าถ้าเป็นคาบบ่าย เราจะจัดการเรียนการสอนแบบ dot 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 เพื่อหลบเลี่ยงเรื่องอากาศร้อน เราจะเรื่องถ้าเป็นช่วงฤดูฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังไง อันเนี้ยอาจารย์วางแผนร่วมกันในหลักสูตรได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นวงการภายในของอาจารย์ที่อาจจะต้องมาวิเคราะห์อันตรายถึงเรื่อง safety standard ของผู้เรียนนะครับ
เรื่องของ AUN-QA เนี่ยมาหลายรอบมาก แต่ละรอบก็เริ่มจาก basic basic มาก่อนเลยเนาะแล้วก็มารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายที่ตกผลึก
Advance เหรอครับ
ในตัวเองแล้วก็ในสาขาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเรียนที่มัน short course ที่มันแบบ intensive ที่มันถูกต้องมาก <laughs> ที่เราจะนำไปปฏิบัติได้เลยทันทีนะครับ แล้วมันก็ผนวกกับว่าประสบการณ์เดิมของเราใช้ IQA ใช่ไหมฮะทีเนี้ยหนึ่งในตัวประเด็นของ IQA เนี่ยบางอันน่ะหรือว่าหลาย ๆ อันเนี่ยสามารถนำมาบูรณาการกับตัวนี้ได้เลย ปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วก็ สิ่งที่อาจารย์มาสะท้อนมาบอกเราวันนี้เราสามารถจับเอา IQA บางตัวที่เราทำไว้แล้วที่มันดีอะฮะมันสามารถจับ เข้าไปอยู่ในของ แต่ละประเด็นได้เลยนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะแบบไปได้อันนี้เราก็ทำนะเพียงว่าวันนี้คือสิ่งที่อาจารย์มาพูดมาสะท้อนให้เราฟังเนี่ยเราสามารถจับไปวางวางให้มันเป็นชั้นที่มันสวยงามได้มากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นการฟัง IQA ที่ ถือว่าถ้าไม่ได้เอ้ย AUNQA ที่มีประโยชน์มาก ถ้าไม่ได้มานี่ก็อย่างที่ผอ.เคยพูดตั้งแต่แรกว่าน่าเสียดาย และก็เป็นจริงดังนั้นนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
QA อาจารย์ มันเป็นคู่มืออย่างที่ผมว่า แต่สิ่งที่มันจะทำให้คู่มือมันมีความหมายหรือมันมีชีวิตคือพวกเราครับอาจารย์
พวกเรา
พวกเรามันจะทำให้เกณฑ์ไอ้ที่ มันคือเกณฑ์เนาะมันเป็นแค่ตัวหนังสือแต่มันจะทำให้มันมีความหมายความหมายกับใคร
มันเป็นตัวหนังสืออ่ะ อ่า
ความหมายกับผู้เรียนเนาะอย่างที่อาจารย์ว่าไปอะทุกอย่างเบนไปที่ผู้เรียนหมด มันก็คือครูเพื่อศิษย์ทั้งหมดเลยครับ เราทำทั้งอย่างครูเป็นครูเพื่อศิษย์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะตอบความเป็นอะไรอะจรรยาบรรณวิชาชีพเรื่องอะไรพวกนี้มาทั้งหมดเลยครับอาจารย์ เพราะฉะนั้น AUNQA ที่เรามาเสนอขายในวันนี้เหมือนเป็นเซลล์นะครับ เหมือนเป็นเซลล์ว่าอาจารย์อย่าเพิ่งท้อนะ ปีแรกมันยังไม่มันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะ มันจะเจออะไรภายภาคหน้านะ แต่เซลล์อย่างเราก็จะบอกว่าไม่ต้องไปทำทั้งหมดนะ ค่อยๆทำเพราะว่าการศึกษามันก็ต้องใช้เวลา
นะครับ จะ respond ในมุมมองที่สูงกว่า เราจะเขียน SAR อย่างไร เรื่องใหญ่ขององค์กรที่มีข้าราชการเพียง 16 คน พนักงานราชการ 10 กว่าคน เรื่องใหญ่ที่สุดไม่ใช่จำนวนนะฮะ เรื่องใหญ่ก็ไม่ใช่สมรรถนะด้วย แต่เรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวครับ เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนี่แหละเป็น mindset ที่ เราไปทำอะไรก็จะไม่สำเร็จ เรื่องที่สองคือการศึกษาเกณฑ์ AUN-QA คือความสำเร็จทั้งหมด ลองกลับไปอ่านดูอีกรอบ สไลด์ของอาจารย์วิเชียรทุกครั้งที่อ่านก็จะได้เห็นระหว่างบรรทัดว่า เป็นการคิดแบบ outside in นะคือเริ่มต้นจากลูกค้า stakeholder แล้วมาถึงฉันนะฮะฉันเป็นคนสุดท้าย
ที่จะมาถึง
ฉะนั้นวิธีคิดแบบ outside in เราจะบอกว่าเรื่องแอร์ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเด้งไปตั้งแต่ได้ยินมาไม่ถูกครับ มันจะต้องเข้ามาอยู่ในกระบวนจนกระทั่งบวกลบคูณหารจนกระทั่งแบบเข้ามาวนลูปกัน3รอบแล้ว เราทำไม่ได้จริงๆ แต่เราจะทำได้สักวันหนึ่ง อันนี้จะได้คะแนนเต็มฮะ แต่ส่วนใหญ่มัน inside out ครับคือฉันไม่เอาฉันจบเลยครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันถึงเกิดการเปลี่ยน mindset นะครับ แล้วท่านที่เขียน ซาถือว่าเป็นคนที่ได้ประโยชน์ครับ เพราะ การที่เราไม่รู้อะไรคือเราจะรู้สิ่งนั้นสักวัน แต่ถ้าท่านไม่เขียนท่านก็จะไม่รู้ว่าท่านไม่รู้อะไร และท่านจะเท่าเดิมต่อไปเรื่อยๆครับ สิ่งเหล่านี้เองผมคิดว่าการพูดในวันนี้ 20 มิถุนายน 2567 โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.น้ำเงินจันทรมณี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สรายศ ร่าเริงใจ และผมนายชาตรีเจริญสิริ จะเป็นคำพูดที่เหนือกาลเวลา อีก 3 ปีผ่านไปท่านมาชมคลิปนี้ใน YouTube ท่านจะเข้าใจครับว่า สิ่งที่เราพยายามที่จะเปลี่ยน mindset ของท่านจาก inside out เป็น outside in ผ่านเครื่องมือเล็กๆว่า AUN-QA ท่านจะโตไปกับสิ่งนี้ทีละวัน และเมื่อเวลาผ่านไปท่านจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เปรียบเสมือนเป็นผีเสื้อที่โบยบิน แต่ท่านไม่เริ่มเขียนท่านก็คือหนอนที่ไม่มีวันกลายเป็นดักแด้ครับ ก็ จบตรงนี้เลยนะครับ อาหารกลางวันพร้อมครับ สวัสดีครับ